1 minute IUDC มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ One Minute IUDC กลุ่มบริหารทั่วไปมีภารกิจอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะพาไปแนะนำกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ชายจะพาทัวร์กลุ่มบริหารสปคมของเรา ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 งานนะครับ ไปงานแรกกันเลยครับ สำหรับงานแรกงานธุรการมีหน้าที่ในการพัฒนาระบบงานธุรการให้มีประสิทธิภาพ มีการบริหารจัดการที่ดีและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ สำหรับงานที่ 2 งานการเงินและบัญชี มีหน้าที่คอยควบคุมกำกับติดตามการเบิกจ่ายเงินนอกงบประมาณ และเงินรายจ่ายประจำปี งานที่ 3 งานวัสดุและยานพาหนะ หน้าที่หลักคือดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การเบิกจ่ายวัสดุอุปกรณ์ และการบริหารจัดการรถให้พวกเราเดินทางอย่างสะดวกปลอดภัย งานที่ 4 งานสุดท้าย งานบริหารทรัพยากรบุคคล ภารกิจตั้งแต่สรรหาบรรจุแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่ง การเลื่อนระดับ การเกษียณและลาออกของเจ้าหน้าที่สปคมของเรา อยู่ที่งานบริหารทรัพยากรบุคคลนี้นะครับ ใครจะทำผลงานหรือเลื่อนตำแหน่งมาปรึกษาที่งานนี้ได้นะครับ
กลุ่มบริหารทั่วไปเป็นกลุ่มงานที่สนับสนุนการทำงานตามภารกิจหลักขององค์กร ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ตัวชี้วัดของหน่วยงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กลุ่มงานของเรามีความพร้อมที่จะดูแล และสนับสนุนการทำงานของทุกกลุ่มงานในองค์กรให้สำเร็จนะคะ